เล่น
มาเอาสีอะไร
แยกสีเอาสีเขียว มาใคร
อ้าว ผมให้คนแพ้ลงก่อน มา
แพ้แล้วกิน
ฮะ
ออกมาเต้นเต้นออกมาเต้น ออกมาเต้นเต้นออกมาเต้นชักช้าอยู่ใหญ่เอามาไวๆเอากินเร็วๆดิ เร็วๆเข้าแต่คนที่แพ้แพ้ก็ยังอยู่ เป็นเหมือนโดนสาปเป็นเหมือนคำขู่อยู่ในใจ จนตายมีเลือน โอ้พามาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสือเชื่อไม่ได้ ใครเตือน เสร็จยังอ่ะ หมดแล้วเหรอ
อ้าวก็หมดแล้วสิครับ
โห
โธ่คุณยังไม่รู้อะไรผมเนี่ยแชมป์ดื่มน้ำเลยนะกระเพาะใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย
โห
คุณนี่ไม่ข้ามคนล้มจริงๆนะ
ก็บอกแล้วไม่ข้ามเหยียบซ้ำไปเลย
มาเล่นต่อ
เลิก
เฮ้ย
당신 왜 이렇게 이쁜 거야? 난 당신 사랑할 것 같아. 아.
บ๊ายบาย ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ บาย คุณโตแล้ว อยากกินมูมาไหมวะคะ
ไม่เลยครับ เชิญตามสบายเลยครับคุณแจ๋ว
ไม่เป็นไรนะคะ
ครับ
ไม่รังเกียจนะคะ
ไม่หรอกครับคือผมเป็นคนที่อยากรู้จักคุณแจ๋วเนี่ย อะไรที่เป็นตัวตนของคุณแจ๋วเนี่ยผมก็รับได้เสมอครับจริงไหมครับ
มันก็ดีเลยค่ะตอนอยู่บ้านนะแต่ว่ากินอย่างเงี้ยแหละชิวๆดี จะอายจังเลยขอโทษนะ เอาน้อง เอาไปใส่ถุงไว้ดิ
เร็วๆนะ
เนี่ยอร่อยค่ะ แต่มันสวยเหรอคะ
ครับ
เขิน ชมมันซึ้งๆหน้าอย่างเงี้ยจะโคตรเขินนะคะ ว่าแต่มันจริงๆนะคะ
จริงครับ
อายอ่ะ อยากได้ โอ้โห ตัวตั้ง30,000ใครมันจะมีปัญญาซื้อคะเนี่ยแพงแพงอุ้ยตายละ
เสื้อแบรนด์เนมแบบเนี้ยราคาไม่แพงหรอกครับ ถ้าคุณแจ๋วอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมซื้อให้
มันจะดีเหรอคะ ตัวตั้ง30,000แน่ ขนาด199อ่ะแต่ยังคิดแล้วคิดอีกคิดไม่สามว่าแต่ยังคิดไม่ออกเลยแต่จะซื้อดีไม่ซื้อดีค่ะ
คุณแจ๋วครับ
ค่ะ
ผมเต็มใจซื้อให้นะครับ
อุ้ย
ถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับคุณแจ๋วแล้วกันครับ
แต่เกรงใจยังเลยอะค่ะเกรงใจมาก
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับผมเต็มใจครับ
ๆเหรอคะ
น้องครับ เอาตัวนี้นะครับแล้วก็ดูไซส์ให้ด้วย
ใครบอกว่าจ๋าจะเอาตัวเดียวล่ะคะจ๋าจะเอาตัวนี้ด้วยนี่ที่พี่เขาถือสองตัวนี้ด้วยนะคะเอาตัวนี้เอาตัวนี้ด้วยเอาตัวนี้ นี่ค่ะ
ครับครับ
เอาตัวนี้อุ้ยสีสวยค่ะตัวนี้ค่ะเอ๊ะจะอะไรอีกดีนะขอจะเสี่ยงทายกันนะคะ เนื้อผ้าอันนี้นะคะโดนมือแจ๋วเลยอุ้ยอันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่ชายหายไปไหนมาคะตัวสัวมารอพี่ชายทุกคืนเลยนะรู้เปล่า
กลับบ้าน
นี่อาอีพี่ชายเหรอคะ
นี่น้อง อายุถึง20ยังเนี่ยพรุ่งนี้ไม่มีเรียนเหรอฮะไปอยู่ทำไมที่นี่ดึกดื่นเนี่ย ก็ดูแต่งตัวดิสั้นเนี่ยอีกนะมีอะไรให้โชว์เขาเนี่ยนะคะไหนมีอะไรโชว์ไม่มีเงินซื้อก็บอกเดี๋ยวออกให้
แก่แล้วอ่ะก็อยู่ส่วนแก่สิคะจะมายุ่งอะไรกับเรื่องของเด็กเขาล่ะ
ฉันแก่ตรงไหน
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
วันนี้นะครับมีของรางวัลมาแจกด้วยครับนี่เลยครับซีดีเลนครับซีดีเลนครับ พร้อมลายเซ็นนะครับของแท้ด้วยครับของแท้
ของแท้ด้วยเหรอ
มันก็อย่างว่านั้น
นะ ไหนบอกว่าถึงคิวผมแล้วไงครับ อยากจะฟ้ามใจจะขาดไม่ใช่เหรอ
แหม คุณใหญ่ก็ เนี่ยรู้ได้ไงอะว่าแจ๋วอยากได้อะ แหม แจ๋วยังซักเสื้อผ้าอยู่เลยอะ เนื้อตัวแจ๋วก็สกปรกมอมแมม ขอแจ๋วซักเสื้อผ้าก่อนได้ป่ะ แล้วเราจะได้แบบ ได้ป่ะ
ได้ครับผมจะรอนะ
อุ๊ยคุณใหญ่จะรอแจ๋วจริงเหรอคะ จะรอเลยเหรอคะ
ครับ
รอกันนะคะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยฮะ
ไอ้บ้ากามฝันไม่เคยอยาก
คิดอะไรเนี่ยคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่เนี่ย
พี่แจ๋ว พี่แจ๋ว
อุ้ย
พี่แจ๋ว พี่แจ๋วทำอะไรอ่ะ พี่แจ๋วแอบดูแล้วมันยาวอ่ะนั่นอาบน้ำเหรอ พี่แจ๋วแอบดูมันอาบน้ำจริงใช่ไหม พี่แจ๋วทำไมพี่แจ๋วต้องแอบดูแล้วเป็นยาว